ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ deep to art ค่ะ เรา deep sea จาก colar วันนี้เราก็มาวาดรูปคนนะคะ เป็นเรียกว่า fan art น่าจะได้ เราวาดรูป na jeamin จาก NCT ค่ะ โอ้ดูไม่ออกเลยเนาะว่าเราเป็นติ่ง โอเค เรานะเลือกรูปนานมาก แล้วก็ถ่ายโทรศัพท์ไปเจอรูปนี้ที่อยู่ในแกลเลอรี่ก็เลยเอามาวาดค่ะ เราจะขึ้นรูปไปให้ทางด้าน ขวาไม่ด้านซ้ายของทุกคนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วรูปนี้เนี่ยสำหรับเราว่าตัวเองใช้สีเยอะกว่าปกติ คือเราอยากทำรูปให้มันดู colorful ว่างจากเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักวาดหลายๆท่านที่เราได้ทำการติดตามงานพวกเขานะคะ รู้สึกว่าภาพพวกเขาเนี่ย สี สดแล้วก็สีจัดมากดูใช้สีแบบดูงานดูน่ารักมาก ซึ่งปกติเราจะทำงานแบบสีเฉยๆ รอบนี้ก็เลยลองเติมสีเขียวเข้าไปบนผม แล้วก็ให้หน้ามีสีแดง สีชมพู แล้วก็สีส้มค่ะ ตอนที่นั่งเขียนชื่อนี่ก็มีความลังเลในใจนิดๆว่าจะเขียนดีไหม แล้วจะใช้สีอะไรดี ก็นั่งจิ้มสีพักหนึ่งเลย ตอนนี้งานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราหวังว่าทุกคนจะชอบงานของเราแบบที่เราชอบนะคะ ยังไงก็ขอฝาก colar รายการของเราแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ